สวัสดีครับอารเยป็นลาวะตีเติจาเปม่ติคัสการ์คำศัพท์แม่กดโกติจาปมาิปแรเีเย่ละจิจยาเนาะโอเคดีมาเย่คศัพท์เนาะคำศัพท์สุรากาสกลมยาเนาะแม่กดแม่กดเย่สกาโลมยาโอเคดีมาโซเย่คศัพท์เนาะคำศัพท์สกัโลมียาเนาะคำอ่าน ဖ ਾਇ မဲအတန်ဗ so okay, ောနောဖ ਾਇ မဲအတန်ဖြစ်ပါတယ်ဘီလိုစီရေခွာမိုင်းဆိုတာကတော့အတိပဲဗောနောโอเคဒီမှာဆိုရေ o card เนาะ o card ဒီမှာဆိုရေစเสือနဲ့ရေးထားတဲ့ပါတန်ပဲထွက်ပေးရမလဲမဲกดเนาะดอเดမဲกดလိုဘက်တာထွက်ပေးရမယ်เนาะ o card ရေးတဲ့ခါမှာဒီလိုမျိုးရေးမယ်ဖားတဲ့ခါမှာဒီလိုမျိုးအတန်ထွက်ပေးရမယ်เนาะ โอกาสโอกาสสุรากะอควียเยเนาะโอเคทิมาสอย่จะเชลอหลับยาจิเมโอเคเนาะทิมาสอย่มาตราแม่กดเนาะมาตราตัาวสะกดแม่กดคือคำที่มีดอสะกดหรือตัวอื่นที่มีเสียงเหมือนดอสะกดได้แก่ตัวเนาะแม่กดสุรากะดอเด็กหลับเปล่าได้สกเลูกสุรราบเชีพาแร่หรือตโมโหตัวอื่น တခြားစာလုံးเนาะတခြားစာလုံးဆိုတာကဒီစကလောတွေပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီစကလောတွေကဘီနတရာလာပေါလို့ရှိရေဒော်เด็กမဲกดလိုပတာထွေပြရမယ်โอเคเนาะဒီမှာဆိုရေជីမယ်โอเคဒီမှာဆိုရေစာเสือเนาะสเสือကဘီနတရာလာပေါလို့ရှိရေดော်เด็กလိုပတာထွေပြရမယ်เนาะမဲกดလိုပတာထွေပြရမယ်ဒါဆိုရေโอကเนาะ โอกาสสุรากะอควยอเยเนาะเนาะทุกข์กะประโยชน์ประโยชน์ส no? ุรากะอโจเจซูเนาะประโยชน์ปรอะประยอโอดยดประโยชน์เนาะติมาโซเยนหนูกาลานเนาะอตันถ้วยเสียมาโหลเนาะดากะเลเวล3มาอตีเสตีไปมาဖြစ်ပါတယ no? e, no ်ประโยชน์ชช no? ้างเนาะ จีนั่นล a เรา policy แ e ่บ้านไต้หวันทวีปยามแม่แม่กดโงเปตร์ตทวีปยามเนาะโอเคส่วนยประโยชน์ประโยชน์สุรากาโจเจซูเนาะนัดครูกาเมตตามอเอดอเมนตออาตาเมตตาเมตตาสุรากาเมตตาพิปะเ่นดเรารก็ขอโทษขออขอ ทอโอดอโทษขอโทษขอโทษสุรากาตองบายบาเแนัดโดลกาอามนาทออออาม,อามนออาดอนาทอามนาทอามนาทสุรากาอันนาเชื่อป่แะแนัดโดลกาชีวิตชออีชีวออดอวิทชีวิตชีวิตสุรากาปวะเชื่อป่แะแ นัโลกายาพิษยออายาพออิดอพิษยาพิษยาพิษสุรากาเอเซเโกคอรับเชปาเรนาโลกาประเทศปอรออาประทอเอดอเทศประเทศประเทศสุรากานงเง่เชปาเรนัโกกาประเภทเปอรออา,าป,รป,ระระประพอเอดอเพศ ประเภทเนาะประเภทสุรากาอเมียอาซาน่าจะเหล่ากะรสชาติเนาะรออดอรรสชออาดอรชาติเนาะรสชาติที่มาโซเยตออิติโลทไวเซียมาแล้เนาะจากะแม่กดเนาะดอเดแต่แบบทไวเปียมเนาะแม่กดแต่แบบทไวเปียมาเปลี่ยป่าได้รสชาติรออดอรรสชออาดอรชาติรสชาติ รสชาติสุรากาอียาตัดเชปปาเรนนั่นต่เรกะทงชาติทออุงองชออาดอชาติทงชาติทงชาติสุรากาในงไงต่ออันแล็บเชปาเรนันต่เรากรสรออุดอรสรสสุรากากาโกขอรับเชปปาเรนัตเกโกรธ กรอโอโดโกรดโกรดสุรากาเซโซเร่นั่นแตเรกาตำรวจเนาะต่อตาตามหอรออัวดตรวดเนาะหอรออัวดตรวจลดเทมเนาะจากะหอนำหน้าเนาะจากะระเบิดริมาเติเซตเปมเนาะตำรวจตำรวจสุรากาเยดาเชปเปเรนั่นแตเรกาบวดเนาะบออัวโดบวด นบวชสุรากะเชป่ยผิวตีนั่นแตเรกะกฎหมายกอุดอกฎหอมออายอหมายกฎหมายกฎหมายสุรากะอุเบกิปิปะเรนั่นแตเรกะญาตยออาดอญาตญาตสุรากะสุยมโยปิปะเรนั่นแต่เลกะอากาศออาอากออาดอกา อากาศอากาศสุรากายาดีอุตุเี่นปาเลนัตโลกากรถไฟรอออดรอรถฟอร์ไอไฟรถไฟรถไฟสุรากายาทาเปปเยนัแต่เรอิฉาออิดออิดชอาฉาอิฉาอิฉาสุรากามนานโลดาดนัต่เากสาเหตุ ติมาโซเยหอเอดอเห็ดโรเบตทเวมเนาะตออุตุทว้วยซะะมะลูเนาะตะกะดิสก,ลกาาาโลတွေကိုမှတ်ထားပြေဖို့လိုပါတယ်ゾอา,าสาหอเอดอเหด็ดสาเห็ดสาเห็ดโซราဂะအကြောင်းတရားဖြစ်ပါတယ်เนาะအာโอเคနောက်ခုကคําศัาพท์แม่กดเป็บเนาะติมาโซเยกระดาษกรออาก,กระดออาดอดั กระดาษกระดาษสุรากาสะกุဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်လောက်ကประสาทปรออาปะสออาดဆတ်เนาะประสาทสุรากาอโยจอပေါ့เนาะစေประสาทเนาะအာယောจอအဲ့ဒါကိုခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကอาวุธออရရวออุดวุธอาวุธอาวุธสุรากาလက်เน่ဖြစ်ပါတယ် นันดโลกาอ a อี r อ,อี t ออสุรากาโอโอกโคอรับสิปะเนสุดูกะวัดสะด,ดวอ w อ a ด do สอ o ะสะดออุดุว t s ส d d u เนอะที่สก,กันเราค่ะ w a t s e d u เราขอาว่าเน w a t s e d สุรากะพิสิกริยเนอะนันเดี๋ยรา ปัจจุบันปออะดอปัดจออุจุบออะนอมบันปัจจุบันปัจจุบันพี่โซ่แปดสิบป่ปะเละนัดเหล่ากะอดีตอออะอะดออีดอ,ด,อดีตอดีตอดีตสรุรากะอัดเตะสิบป่ะเละนัดคูก่กะอนาคต ออะอานาโคออุดดโคตอนาโคตอนาโคตสุรากะอนาคาเปลี่ยนเปล่าได้นัดเหล่าเทคนิคเนาะทอกอเทคนออิกเนาะเทคนิคเทคนิคสุรากะนี่บินหยาบเปลี่ยนเปล่าได้นัดคูกัอนุญาตออะอะนออุนุยออาดอญาตเนาะอนุญาต ที่สกเลวกะอนุญาตลดททนะอมเนาะอนุญาตสุรากาคุยผิวตีนัทเลวกะศาสนาสออาดอสัตสออาสะหอนอ,อาหนาสัตสนาสศาสนาสุรากาปาตาเตยียเนาะนัทกูกะพิเศษพอยิพิสอเอโดเศษ พิเศษพิเศษสุรากาลอัตูเขาแต่นาะพิเศษนันคุกากาประกาศปรออาประกออาดอกาประกาศเนาะประกาศสุรากาเนะาาจ尼亚เฉนันคุกกาโทรศัพทอโอโทรออาระสออาบอสับโทรศัพท โทรศัพท์สุรากาไลแกลฟอบเชป่าได้นรคุกกาโคนพิกการคออโนโคนพออีพิกกอนอการโคนพิกการโคนพิกการสุรากะมันแตนสวนทุบเชป่าได้นรคุกกาเศรษฐกิจเนาะดิสกัลโลกะเศรษฐกิจเราพยาบาลได้ซอเอโดสิทถออะถะกออิโดกิธเศรษฐกิจ เศรษฐกิจส so, so yes. so, ุรากาสิบอายีဖြစ်ပါတယ်เนาะตลกาสบูนสอุมอโสบออูนอบูนสบูนเนาะสบูนสุรากาပြည့်စုံတော့เนาะရေးတက်ခါမှတိလိုမျိုးရေးပေးရမယ်เนาะสบูนนอเน้นเนาะกาลันเนาะတာကအတထွက်စရာမလိုဘူးเนาะဘီလိုစီရအัญญမณี ออะนออยอะยะมอะมะนอ,อีนีอัญญะมณีอัญยะมณีสุรากาจอมยียตราเปียแปลเไนัดเดลอกาเหตุการณ์หอเอดอเหตุกอานการเหตุการเหตุการณ์สุรากาเปลี่เปเข้าใจเเหตุการณ์เปลนเปนนคูก ทรมารเนาะทอทรออะรมออานมารทรมารเนาะติสะกะโลกะทรมารรถทวยปยาบาเลยเนาะทรมารสุรากะเสยทุกข์ยอดต่อลงอติเปเตยาไปเนาะโอเคทีน okay, ี้ติขังสาก็တော့มัตตระโตวะสกตแยกเนาะโสติขังสาไปဖြစ်ပါတယ်มัตตระโตวะสกตในปาเตเตะสกะโลໂຕໂຕอาลูนาแลบีตบอปอมเมลุง묘เลไปได้ အလောကြီးစတွေ့ပါတယ်နော်ထာတိခန်းစာမှာပြန်လဲစောကြမယ် software b card